โอ้โห พริกขี้หนูสวน กินไม่ทัน ปล่อยให้แดงๆ ให้ร่วงไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวปีหน้ามันก็ออกอีก พริกขี้หนูสวน อยู่ใต้ต้นกระท้อนปุยฝ้าย กินไม่ทัน กระท้อนก็กำลังจะออกลูก ประมาณลูกชิ้นนะครับ ตัวเนี้ย ประมาณเนี้ย เท่าลูกชิ้น เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะทำการ เขาเรียกไง เอาถุงมาครอบอะ ไม่ให้แมงเจาะ โอ้โห ล็อกไว้ไม่ให้แมงเจาะก็ ถ้าไม่เจาะ ไม่ครอบไม่ได้เลยนะ ไม่สวมถุงนี่ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าใส่ถุงหน่อย สวมเข้าไปก็ป้องกันอันตรายได้ จากแมลงเจาะเข้าไปเสียไปเลยครับ เล็กเก่าๆ อะไรก็เป็นมะเขืออะไรพวกนี้ นี่เล้าเป็ดเล้าไก่ ก็เนี่ยมีชะอมเต็มไปหมดเลยฮะ กินไม่ไหว กินไม่หวัดไม่ไหว ไม่ต้องซื้อนะครับ อยู่บ้านนอกไม่ต้องซื้ออะไรเลยเนี่ย ดูขนุนที่ขนุนเป็นไงบ้าง โอ้โห มุมนี้สวยหรือเปล่า เอามุมนี้ดีกว่า ต้นเดียว ปลูกต้นเดียวเท่านั้น ต้องเอาไม้ยันนะ เห็นไหม เอาไม้ยัน บรรยากาศมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ <laughs> กี่ต้น สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เกือบ 20 ลูกอะนะ โอ้โห มหาศาล เกือบ 20 ลูกแล้วครับ ต้นเดียว <laughs> กินไม่ไหว เดี๋ยวให้ชาวบ้านเขามากินมั่ง วันนี้ขออนุญาตนำเสนอเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ